เราก็ถ่ายรูปสัก สองรูป พอ กดยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดนะคะ เช่นเคยนะคะ พบณัชชานะคะณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ไปชมค่ะ รถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆแซ่บๆสไตล์ณัชชาฟอร์ดกันนะคะ วันนี้นะคะก็นี่ เป็นรถของลูกค้านะคะของพี่ๆในโชว์รูมนะคะ แต่ว่าแต่งหล่อมากเลยนะคะ คันนี้แต่งจัดเต็มมากเลยอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นกระบะแคปรุ่น XLS นะคะ กระบะแคปรุ่น XLS นะคะ ราคาจำหน่ายณปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ รถเขาเป็นรุ่นที่รุ่น XLS เนี่ยเขาเป็นรุ่นที่มีจำหน่ายเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวค่ะ ขนาด สองจุดศูนย์ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ณัชชาหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจณัชชาหน่อย แล้วก็ใครเห็นอ่านปากอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ยินเสียงจังหวะไหน แจ้งณัชชาได้เลยนะคะ เหมือนแบบว่าน่าจะบางทีบางช่วงอ่ะ เหมือนอยู่ตรงแถวเนี้ย ก็คือมันมีอับสัญญาณ น่าจะเป็นอับสัญญาณกับตัวใหม่เนาะ เพราะว่าเห็นถ้าถ่ายข้างในอ่ะไม่เป็นนะคะ จากสังเกตนะคะ จากสังเกตแบบ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ฝนตกทุกวันเลย ฝนตกทุกวันเลยนะคะ แล้วก็มีแบบน้ำท่วมขังเนาะ ก็รถยนต์ฟอร์ดนะคะ ก็ลุยได้แบบทุกสภาพ ถนนอยู่แล้วนะคะ ก็ใครแบบกำลังแบบสนใจนะคะ รถที่แบบขับในเมืองนอกเมืองนะคะ ได้ดีก็มาดูคลิปนี้เลยนะคะ ไม่ใช่คลิปสิ <laughs> ตอนนี้กำลังพาชมกันสดๆนะคะ วันนี้ณัชชาเป็นเวรประจำโชว์รูมด้วยนะคะ อยู่ถึงเย็นเลยนะ ถึงหัวค่ำเลยนะคะ ใครแบบว่าเฮ้ยหรือว่าจะมาดูรถวันนี้ดีนะคะ ก็แนะนำมานะคะ มาวันนี้นะ มีรถนะคะ แต่งรอส่งมอบแบบเยอะมาก เยอะมากขนาดวันนี้ณัชชาเข้ามาเช็ครถให้ลูกค้าตัวเองนะ ก็แบบจอดเรียงๆกันอยู่ก็คือแบบพึบพับมากเลยนะคะ แทบหาไม่เจอเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ทักทายกันแบบสดๆบ้างนะคะ ทักทายกันแบบสดๆบ้าง แล้วก็ตัดสลับกันกับคลิปรีวิวนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น XLS Cab นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็นี่มาพร้อมกับชุดแต่ง Outlander แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ แก๊ปด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็คือกำลังฮิตมากเลยนะคะ ไฟตัวนี้นะคะเขาสามารถเปิดปิดได้นะคะ อ่า นี่ประมาณนี้นะคะ มันจะมีปุ่มวิเศษอยู่นะคะ แอบอยู่นะคะ ก็ขออนุญาตกดไว้เท่านี้เนาะ เพราะว่ารถเขาแต่งเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ ใครแบบสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ จริงๆแต่งได้ทั้ง แคปแล้วก็สี่ประตูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เพราะว่ารุ่น XLS เขาก็เป็นรุ่นที่ณัชชาทำโปรโมชั่นไว้ทางเพจอยู่แล้วนะ แล้วก็ทางทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวสี่ประตูเนี่ย ราคาก็อยู่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเนาะ แล้วก็มีโปรโมชั่นที่ลดราคาตัวรถเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทด้วยนะคะ ก็อยากแต่งแบบนี้ก็ได้นะ ก็มีไฟแก๊ปเนาะ แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยติดตั้งแค่ตัวหนังสือ Acrylic Ranger สีแดงแบบนี้นะคะ กระจังหน้า F O R D Ford นะคะ ขอบสีแดงตัดกันกับสีดำนะคะ เป็นสีด้านนะ ไม่ใช่สีเงานะคะ ลูกค้านะ ก็จะเป็นสีด้านเป็นงานแบบตัด ดำด้านแล้วกันเนาะทั้งคันเลย อ่ะแล้วก็นี่ ชุดแต่งเหล็กจาก Outlander อันนี้ก็อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้ก็คือมีลูกค้าจองมาตลอดสำหรับตัว Outlander จากเพจนะคะ ลูกค้าเพจเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีตัวกันชนหน้า Outlander เนาะแล้วก็มีตัวกันแคร้ง Outlander สีแดงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีตัวลากจูงสีแดงแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมไฟแบบเหมือนไฟสปอตไลท์นะคะ ใช้ควบคู่กันนะคะ เขาก็จะปัดการทำงานอัตโนมัตินะคะ เชื่อมต่อให้เรียบร้อยเนาะ ไฟหน้าตรงรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือแคปนะคะ ก็คือเหมือนกันเป็น Full แอล อี ดี นะคะพี่พีนะ ณัชชา ร้อนนิดนึง <laughs> มีใครถามไหมว่าร้อนไหมร้อนนิดนึงนะคะ ลูกค้านะ อาจจะพูดแบบ เหมือนหอบไปหอบมานะคะ ร้อนนิดนึงนะคะ ก็อยากจะเจอกันนะพรุ่งนี้นะชาเอ่อ ไม่ไม่ได้อยู่โชว์รูมเนาะเราก็จะมีไปออกบูธนะคะ ที่โลตัสนวนครด้วยนะคะ ก็ไปเจอไปเจอกันได้นะคะอ่าแล้วก็นี่มาดูข้างตัวรถกันนะคะสำหรับข้างตัวรถนะคะ คิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อหกนิ้วนะมีหมุดสีเงิน คิ้วล้อเป็นสีด้านนะคะ แล้วก็แม็กยางค่ะ ก็แน่นอนช่วงนี้นะคะ สไตล์ออฟโรดแต่ขับขี่สนุกสบายนะคะ ต้องเป็นยาง all terrain จากดีเซนตินะคะ ก็เป็นแม็กขอบยี่สิบค่ะ ตัวนี้หน้ายางอยู่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ไม่ได้ยกสูงแต่อย่างใดนะคะ ก็คือสามารถขับขี่ได้นะคะ ไม่ได้ติดคิ้วล้อนะคะอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับข้างๆเนี่ยก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ออกแบบให้นะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเป็นแมว เป็นหนู เป็นสิงโตนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ น้องอะไรนะที่โดน <laughs> ที่โดนเล่นไฟ อ่า น้องสิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถ สั่งได้นะคะ ได้ทุกแบบเลยนะคะ ด้านบนติดตั้งราวหลังคานะคะ แล้วก็กันสาดนะคะ อ่า ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตเปิดข้างใน อันนี้กันสาดแท้นะคะ จะได้มาอันเดียวแบบนี้นะคะ นี่เป็นกันสาดแท้จากศูนย์ฟอร์ดอ่ะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นอ่ะเบาะคู่หน้านะชาไม่ค่อยได้พูดถึง ถ้าเบาะในรุ่นของแคปอาจจะแตกต่างกับสี่ประตูเลยหลัก ๆ เลยก็คือเบาะคู่หน้าเขาจะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เบาะหนังนะคะ เขาจะเป็นงานผ้าแบบนี้นะ อ่า แต่เป็นงานผ้าแบบ แบบที่มันไม่ได้ซึมน้ำเนาะมันจะกันน้ำนะ มันจะเคลือบแบบเหมือนตัวสารกันน้ำไว้ให้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เบาะหนังเนาะแต่ในส่วนของตัวแคปเนี่ยเราก็จะแถมเป็นตัวแผ่นวางที่เป็นหนังให้ปกตินะคะ หน้าจอเขาเหมือนตัว รุ่นตัวโตของเขาก็คือตัวสี่ประตูเลยค่ะ ก็คือสามารถ รองรับนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะแบบไม่ต้องเสียบสายนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ แอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยสตาร์ทรถผ่านมือถือได้จากระยะไกลเลย ล็อกรถปลดล็อกรถดูแผนที่เช็คนะคะ ว่ารถเราอยู่ที่ไหนเนี่ยก็คือจาก ตรงนี้ได้เลยนะคะ จาก <laughs> จากตรงนี้คือจากโทรศัพท์เราได้เลยนะคะพวงมาลัยก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับตัวสี่ประตูเลยก็คือมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆให้ใช้งานกันนะคะ บวกลดลดเสียงรับสายอ่าหน้าจอก็จะเป็นแบบหน้าจอแบบไมค์ดิจิตอลนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ กุญแจจะเป็นแบบไหนกุญแจสำหรับรุ่น XLS เนี่ยเขาจะเป็นแบบไขสตาร์ทเนาะอ่าเห็นแบบอันนี้ถามจากที่ลูกค้ามาดูรถกันนะชาแล้วกันบางทียังสับสนอยู่อย่างถ้าเกิดลูกค้าได้เป็นตัว Full Start เนี่ยค่ะก็คือเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเนี่ยจะต้องอัพไปในรุ่นสปอร์ตเนาะแต่ว่าถ้าตัว cab เนี่ยเขาจะไม่มีในรุ่นสปอร์ตนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยที่เป็นตัว เกียร์ออโต้เนาะแล้วก็เป็นตัว cab อ่าเราหลังคาพูดไปแล้วเนาะสีดำด้านแล้วก็นี่ Outlander นะคะชุดแต่งเหล็กจาก Outlander นะคะก็ สวยมากตัวนี้ก็คือ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานเน้นขนของเน้นใช้งานจริงตัวนี้ไม่ต้องทนุถนอมเขาเลยคือเขาทนมาก คือขาแขนเขาเนี่ยคือเขาทนมากรุ่นนี้เนาะทนมากจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ไฟเบรกเนาะแบบบางท่านก็อยากได้ไฟเบรกก็สามารถติดตั้งไฟเบรกนะคะเพิ่มได้นะคะจากตัวตัวตัวเดิมเนาะตัวนี้ค่ะเพราะว่ายังไงนะชารับประกันเลยตัวนี้แข็งแรงแล้วก็ลูกค้าใช้แบบไม่ต้องถนอมได้เลยนะคะเขามีมาตั้งแต่ตัวเจนก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือขยับมาใช้มาใส่กับตัวนี้เนาะให้ตรงกับรูน็อตปกติเลย อ่ะด้านหลังตัว ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะแล้วก็ตัวคิ้วล้อเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันมีที่เหยียบขึ้นลงนะคะจากข้างตัวรถให้นะคะเหมือนกันกับสี่ประตูเลยแค่เขาเป็นแคปนะคะแล้วก็แคปที่เปิดได้กว้างสุดเลย คันนี้นะคะก็อัปเกรดนะคะเป็นตัว ไฟท้ายนะคะ Full แอล อี ดี นะคะแบบตัว Raptor เลย อ่าแล้วก็ติดตั้งชุดครอบไฟท้ายสีดำด้านไปนะคะ ถามว่าถ้าเกิดลูกค้าไม่ใส่ชุดครอบไฟท้ายได้ไหมที่จริงถ้าไฟตัวนี้ค่ะเดิมๆเขาว่าขอบมันจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วถ้าลูกค้าแบบว่าไม่อยากติดเนาะพวกแบบลูกค้าบางท่านอ่ะเขาไม่ชอบติดตั้งงานครอบนะคะก็ไม่ต้องติดไปก็ได้นะคะมันก็จะเป็นสีจากตรงนี้ค่ะที่เป็นบริเวณด้านเนาะก็จะเป็นสีดำเงาปกติเลย แล้วก็นี่ฝาท้าย เอฟ โอ ดี โฟร์ นะคะตัวนี้จะเป็นทรงแบบว่านูนหน่อยเนาะอ่านูนออกมานูนแบบทรงวายหน่อยนะคะก็คือนูนออกมาจะไม่ใช่แบบแค่แปะเฉยๆนะคะทำให้ตัวบอดี้ท้ายรถเนี่ยดูใหญ่ขึ้นดูแบบโค้งมนงอน <laughs> โค้งมนงอนตูดทุกก้นแบบ โค้งมนงอนนะคะเดี๋ยวจะตัดอะไรนะใช่ไหมเนี่ย โอเค ช่วงนี้ไลฟ์สดไปก็กลัวแบบเขาตัดสัญญาณกลัวเขาตัดอะไรเนาะช่วงนี้ เอ ไอ แบบเขาทำงานหนักมากนะคะทุกช่องทุกช่องทางเลยอ่ะแล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กค่ะ มาพร้อมห่วงลากจูงนะคะ ก็ตัดสลับสีแดงแบบนี้ อันนี้ก็คือคุ้นเคยอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับณชาที่เป็นตัวสี่ประตูณชาทำโปรโมชั่นตัวนี้ไว้อยู่แล้วนะสำหรับชุดแต่งนะคะ รอบคันนะอันนี้จริงๆก็คล้ายๆกันกับคันนี้แหละ ก็เลยอยากให้มาดูว่าจริงๆอ่ะลูกค้าแต่งได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปหรือว่าตัวสี่ประตูนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจออกรถยนต์ฟอร์ดก็อย่าลืมติดต่อณชามาแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว น่าจะพบเจอกัน <laughs> น่าจะพบเจอ น่าจะเจอกันแบบสดๆอีกที น่าจะวัน อ่า น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าเลยนะคะ แล้วก็อยู่ณชาอยู่เอาไปออกบูธค่ะ ไปออกบูธนะ ช่วงนี้ก็คือออกบูธหนักหน่อยก็อยู่แถวๆโชว์รูมนี่แหละ ลูกค้าหรือพี่ๆนะคะ จะเข้ามาดูรถกับณชาก็รบกวนนัดล่วงหน้าสักหนึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวณชาวิ่งเข้ามาได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย พาเดินดูนิดนึง เพราะจริงๆเนี่ย โซนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโซนเตรียมแต่งรถเนาะ ก็คือนี่ไล่ยาวไปเลย อันนี้ก็คือรอแต่งรอแต่งรอส่งมอบนะคะ ก็คือเขาแต่งแบบ เกือบจะเสร็จหมดแล้วนะทุกคน เยอะมาก ใครอยากมาดูเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็จะมีแบบ wrap สีแดงนะ อยู่ข้างในอีกนะคะ ก็คือแบบพวกงาน wrap สีเราก็จะเก็บไว้ข้างในเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือ ช่วงนี้อะไรมาแรงชุดแต่งอะไรมาแรงคะ ไม่ต้องถามเลย กระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตหน้าเขามาแบบพร้อมเลยนะคะ ชุดแต่งที่มาแรงช่วงนี้ก็ต้องวิกเตอร์นะคะ วิกเตอร์มาแรงจริงๆ แต่ว่าลูกค้าที่เป็นหน้าเหล็กเนาะก็ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่นะคะ ก็สามารถมาดูได้นะคะ ช่วงนี้เยอะจริงๆ อ่ะเยอะจริงๆ เดี๋ยวคันนี้ก็ของลูกค้าณชานะเดี๋ยวแต่งแต่งเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตงานติดตั้งให้ ให้พี่ๆดูกันนะคะ นี่ เยอะมากนะคะ เยอะมากเลย เยอะมากค่ะ นี่เราก็กำลังแต่งอยู่นะ แล้วก็คันนี้แต่งจัดเต็มอยู่อีกคันนึงนะคะ อ่า ใครสนใจออกรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อณชานะคะณชาประจำการอยู่ที่ฟอร์ดพระนครนะคะ สาขารังสิตนะคะ อย่าไปผิดสาขานะ เพราะว่าบางทีลูกค้า search ว่าฟอร์ดพระนครเนี่ยมันจะมีหลายสาขามากเลยเนาะ แต่ว่าของณชาอยู่ที่รังสิตนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นกันมาได้นะคะ มีชุดแต่งให้เลือกมากมายเยอะแยะนะคะ แล้วก็ชุดแต่งของที่ณชาติดตั้งให้กับลูกค้าเนี่ย ก็คือมีประกันนะคะ มีประกันคุ้มครองชุดแต่งทุกชิ้นนะ ลูกค้าเฉี่ยวชนนะคะ ก็มีประกันให้นะคะ อยู่ในอยู่ในประกันภัยชั้นหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็หรือว่าไม่ได้แจ้งประกันภัยนะ งานติดตั้งมีปัญหาตรงไหนเนี่ย เราก็มี service ให้นะคะ ก็ยังไงก็ สอบถามโปรโมชั่นกับณชามานะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ ร้อน.